ก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งและ เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สายหมอลำอีสานบ้านเฮาครับ หรือว่าหลายๆภาคครับ เป็นจั่งใดครับเมื่อคืนสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ตลาดกลางกรุงลาดกระบังนะสนามแตกครับได้ยินข่าวว่าสนามแตกครับ บัตรสองร้อยบาทครับ สนามแตกอ่านี่ครับคือความนิยมชื่นชอบของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เวทีระดับโลกอ่าเหมือนชมงานคอนเสิร์ตระดับโลกอ่าบอสโจจัดใหญ่จัดเต็มอยู่แล้วครับฤดูกาลนี้หกแปดแต่เมื่อคืนก็มีโมเมนต์โมเมนต์นะครับ ระหว่างไอ้บอสโจบอสโจกับไอ้ลูกสาว ลูกสาวคนโต <laughs> เออเมื่อคืนอีหล่าอุ๋งอิ๋งครับได้เกิดเหตุบ่คาดฝันบ่คาดคิดขึ้นเออระหว่างแสดงหน้าเวทีเนื่องจากพ่อโจออกเขามาป่วนอยู่หน้าเวที <laughs> เฮ็ดให้ลูกสาวหล่าโมโห บางคนก็ไปบอกโมโหหนักจนได้ฟ้องแม่นุชอ่าอุ๋งอิ๋งได้โทรฟ้องครับโทรฟ้องแม่นุชจับโทรศัพท์ขึ้นกลางเวทีโทรหาแม่นุชครับว่าบอสโจจับมือผู้สาวหน้าเวที <laughs> หรือว่าแย่งทิปแย่งหยังอ่านี่ครับเป็นโมเมนต์ที่น่าฮักครับระหว่างพ่อลูกบ่เหงาครับอ่าสองคนนี่รับมุกกันดีครับ คน เอฟ ซี พอได้หัวพอได้ม่วนบ่คลายเครียดผ่อนคลายครับเบิ่งไปนำม่วนไปนำ <coughs> หัวเราะไปนำการหยอกล้อกันระหว่างพ่อกับลูกอ่านี่ครับเฮ็ดให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับบ่ค่อยเหงาครับเป็นการบ่ค่อยเหงาเป็นการผ่อนคลายครับบ่ได้ซีเรียสบ่ได้ว่าตามสคริปต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับน้องเป็นคน entertain หน้าเวทีเก่งครับมีลูกเล่นเก่งมีลูกอ้อน เอฟ ซี มีลูกเล่นมุกนะครับมุกมาเรื่อยๆครับกล้าเล่นกล้าเว้า <coughs> ฤดูกาลนี้เก่งขึ้นเก่งขึ้นหลายครับกีฬาอุ๋งอิ๋งของหมู่เฮาเมื่อคืนกับบัตรสองร้อยบาทครับสองร้อยก็คือร้านแตกเป็นมาตรฐานของสาวน้อยด้วยเขาเอิ้นหมอลำยืนหนึ่งอยู่ตอนนี้ครับหมอลำยืนหนึ่งเพราะว่าบอสโจเราคิดแบบทันสมัยกล้าลงทุนกล้าหยังครับก็เฮ็ดให้มีมีการเปลี่ยนแปลงของสาวน้อยเวลาคนไปชมฉากนี่มันสิบ่มันสิบ่ค่อยเบื่อ เพราะว่าฉากเวทีมันสิแบบ อ่า แบบอะไรครับ มัน มันเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ เปลี่ยนจากมื้อนี้สีแดง มื้ออื่นสีเขียว มื้ออื่น มื้อฮื้อสีฟ้า มันก็ มันแบบ มันบ่จำเจครับ มันเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะครับ อ่า มันเป็นจอด้วย มันเป็นจอ แอล อี ดี ครับ บางมื้อก็มีหมูเด้ง มีรูปบอสโจเต้น มีรูปอุ๋งอิ๋ง เป็นภาพตัดต่อเข้ามา เป็นภาพการ์ตูนกราฟงกราฟิกเต้นเนี่ยครับ มันเฮ็ดให้คนเบิ่งแล้วมัน มันบ่ค่อยเบื่อ <coughs> แบบบ่ค่อยเบื่อแล้วมันก็คล้ายๆว่าเราไปเบิ่ง เบิ่งการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆอะครับ มันบ่เห็นแบบเก่าๆนะครับ อ่า มันก็เลยเฮ็ดให้แบบไปเบิ่งแล้วมันตื่นหูตื่นตาแบบว่าบ่ได้เป็นหยังไอ้แบบเดิมๆ อ่า นี่ครับคือจุดเด่นของสาวน้อยฤดูกาลนี้ อ่า นี่แหละก็เอาเรื่องราวมาฝาก ฝากพี่ฝากน้อง บางคนก็ได้เข้าไปชมหลายๆคลิป หลายๆช่องทางครับ อ่า ช่วงนี้ผมก็มาอัปเดตให้เบิ่งเป็นโมเดลโมเดลให้น่าฮักพ่อแม่ไอ้พ่อลูกหยอกกัน อ่า รวมถึงซ้อนุชช่วงนี้ก็เลี้ยงน้อง YouTube อยู่บ้านอยู่ อ่า ลูกชายหลาบอสโจครับกำลังเป็นตาฮักเป็นตาซังพ่อกับลูกเพิ่นก็หยอกกันบนเวที พอได้ เอฟ ซี เอ่อ เบิ่ง เอฟ ซี หัวม่วน หัวเติหัวเติน บางคนว่าเล่นดีกว่าตลกว่าซั่น <laughs> สองพ่อลูกนี่เล่นดีกว่าตลกเลยครับ เอ่อ บอสโจเรากำลังเดือดตอนนี้เรากำลังเดือดในเรื่อง เรื่องตลก ว่าตลกออกไปแล้วคนบ่ค่อยหัว แบบแบบมาหมู่เราเบิ่งนี่มันบ่ค่อยหัวครับ คือจั่งอุ๋งอิ๋งเล่นกับพ่อนี่มันเบิ่งจั่งใดก็หัวเราะ แต่ตลกของสาวน้อยเองนี่ก็บ่ค่อยเข้าขากัน อ่า ประมาณนั้น หมายถึงว่าบอสโจนะครับ เลาได้อบรมเมื่อวานนี่ อ่า ได้ไปเบิ่งคลิปเลาอยู่ครับ เลาว่ามันอยากให้มีการเปลี่ยนแปลง เว้านัวหัวม่วน เว้าแล้วโยนมุก ให้มันแบบว่าต่อกันได้อะครับ บางทีมันบ่ต่อเนาะ คนก็บ่ค่อยหัว เอ่อ ตลกนี่มันเป็นหยังที่ยากเดะครับ เพราะว่าคือจั่งเพลงนี่เรา เราร้องเพลงมื้อนี้ร้องเพลงเดิม มื้ออื่นเราก็ร้องเพลงเดิม เต้นท่าเดิม มันก็ มันก็ได้ แต่ว่าตลกนี่มันต้องการให้ในคนหัว เพราะว่าศิลปินนี่เฮ็ดให้คนเบิ่ง แต่ว่าตลกนี่เฮ็ดให้คนหัว คันมุกเดิมคนรู้ทันอยู่แล้ว มันก็บ่หัว มันก็บ่เป็นตาหัว เนี่ยบอสโจเลาก็เลยติวเข้มลูกทีม บ่ว่าจะเป็น เอ่อ พ่อใหญ่คำมอด <coughs> พ่อใหญ่นิกร พ่อใหญ่เวอร์ อ่า พ่อใหญ่ยาว ยาวเป็นตาเบิ่ง เงาะน้อย พ่อใหญ่ พ่อใหญ่หลอดจั่งซี้ครับ ทีมงานเลา เลาก็ติวเข้มติวหยังอยากเฮ็ดให้คนหัวนะครับ แต่เมื่อคืนน่ะเหมือนบอกครับ อุ๋งอิ๋งกับพ่อนี่เว้าจั่งใดคนก็หัว คือโดนโดนน้องมาออกมาเว้าเที่ยเล่นเที่ยเล่นมุกเล่นหยังกับ กับพ่อเองกับบอสโจเองนี่ครับ มันก็เนี่ยคือเราบ่เคยเห็นนะครับ แต่ว่าคันตลกนี่มัน โอ้ มัน มันยากนะครับ เขาถึงว่าตลกมันยากครับ นอกจากว่าอัจฉริยะอีหลีแบบ คือจั่งพวก พวกหม่ำพวกโหน่งเท่งนี่ครับ เขาเก่งคำเว้าเก่งมุกเก่งหยังครับ มันก็เลยบ่เป็นอันเดิมๆมันก็เลยไปได้ครับ ตัวนี้มันเนาะมันมันหลายคนแต่ว่าก็ต้องเล่นให้เข้ากัน เหมือนบอสโจเลาอบรมครับเฮ็ดจั่งใดก็ได้รับมุกต่อกันเออพ่อใหญ่แหลมโยนให้พ่อใหญ่มอดพ่อใหญ่มอดโยนให้นิกรอ่าประมาณนั้น มันต้องสัมพันธ์กันเฮ็ดให้คนหัวนี่มันยากครับ มันยากก็นั่งเบิ่งอยู่ครับเบิ่งคลิปเลาแต่ว่าผมก็มานี่แหละมาอัปเดตเมื่อคืนสนามแตก เก็บได้ล้านกว่าบาท แล้วก็มีมุกน่าฮักน่าฮักของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ก็สิเห็นช่องหลายๆช่องทาง เพราะว่าก็มีการเอาลงหรือตัดต่อกันลงมาแล้วครับเออเบิ่งแล้วก็ตลกเป็นมุกน่าฮักหมอฮักระหว่างลูกสาวหยอกกันหยอกอยู่หน้าเวทีหยอกกับพ่อกับ <coughs> บอสโจอืมครับนี่ครับ ยังต่อเนื่องครับ ปีหกแปดอุ๋งอิ๋งก็ยังกระแสตอบรับ เป็นมาตรฐานของน้องอยู่แล้วครับน้องมาตรฐานสูง คือยังอยู่ยังคันว่าเอิ้นว่าวคือยังติดลมอยู่ครับ อืมบ่มีแผ่วยังแรงต่อเนื่องอยู่ครับ ตอนนี้ก็เข้าซิงลูกทุ่งหมอลำอ่าคมชัดลึกอ่าเจ็ดติดหนึ่งเหมือนเดิมนะว่าก็คือสิบ่พลาดหรอกแน่เบิ่งแล้วครับ กระแสยังแรงต่อเนื่องอยู่ ในการโหวตหรือผมบ่แน่ใจว่าเหลืออีกกี่มื้อนะครับสิมีการปิดโหวตอืมแต่ช่วงนี้คนก็โหวตถล่มทลายหลายๆอย่างเข้าไปช่วยเชียร์น้องกดให้คะแนนน้องหลายช่องทางครับ ให้อุ๋งอิ๋งยืนหนึ่งเขาเอิ้นอ่าขวัญใจมหาชน ลูกทุ่งอวอร์ดสองพันยี่สิบห้าสายหมอลำหมอลำขวัญใจมหาชนน้องก็ได้รางวัลนี้มาแล้วครับสองปีสองปีซ้อนแล้วรุ่นอีกปีหนึ่งกับปีที่สามครับแต่บ่าวพันธุ์ว่าบ่น่าพลาดนะครับแน่เมืองแล้วครับ เพราะว่าเหมือนผมบอกครับไปสุพรรณเมื่อนั้นก็สนามแตกอ่ามาวันนี้กรุงเทพก็สนามแตก ตอนนี้แตกแตกต่อเนื่องครับโดยว่าปากต่อปากครับในการบอกในการพูดถึงอุ๋งอิ๋งแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงว่าการแสดงเป็นจั่งซี้จั่งซี้การปรับปรุงการเอ่อเฮ็ดเปลี่ยนแปลงในรูปแบบความคิดของบอสโจในการพัฒนาศิลปินมีอย่างต่อเนื่องพัฒนาองค์กรเราครับนั่นล่ะให้ให้จุดเด่นของสาวน้อยยืนหยัดอยู่ทุกวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณภาพจากช่องทางต่างๆนะครับ ที่ขออนุญาตเอาภาพมาประกอบในการพูดคุยหรือสื่อสารกับ เอฟ ซี ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็แฟนคลับหมอลำทั่วโลกทั่วประเทศครับบ่าวพันธุ์ก็เป็นหยังครับเช้ามื้อนี้วันอาทิตย์ อ่า ก็มาทักทายทักพี่น้อง เบิ่งภาพนัวหัวม่วนไป เพราะว่าเห็นแล้วก็ม่วนไปนำบอสโจกับอีหล่าเบิ่งไปนำยิ้มไปนำครับ อ่า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมครับ ขอบคุณครับ